สี่ ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในการประเมิน Type B Uncertainty นะครับ ในส่วนของ Type B Uncertainty นะครับนะการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัดนะฮะ System Error นะครับนะซึ่งนะฮะ มี สี่ ปัจจัยนะที่คุณจะต้องคำนึงถึงนะครับในการประเมิน Type B นะครับ สี่ ปัจจัยมีอะไรบ้างครับหนึ่งนะฮะแหล่งที่มาของ uncert นะครับแหล่งที่มาของ uncert ที่เราเรียกว่า ยู บี หนึ่ง ยู บี สอง ยู บี สาม นะครับนะทีนี้แหล่งที่มา uncert นะครับให้คุณอิงกับตัว standard ตัวมาตรฐานการประเมิน uncert ที่คุณใช้อ้างอิงนะครับ เช่น ถ้าคุณใช้จาก เอ็ม สามศูนย์ศูนย์สาม นะหรือใช้จาก Eurachem นะหรือใช้จาก uncertainty เล่มอื่นๆนะครับ ก็นะครับให้คุณดูนะครับว่าแหล่ง uncert นะที่ตาม standard แนะนำนะครับ มาจากแหล่งไหนบ้างนะซึ่งถ้าเป็นแลบสอบเทียบนะก็จะมีการระบุชัดเจนครับว่าแหล่ง uncert ของแลบสอบเทียบแต่ละ field นะครับ ต้องมีกี่ตัวนะอย่างเช่นด้าน dimension นะด้านไฟฟ้านะครับ เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของน้ำหนักต่างๆนะครับ ซึ่งในมาตรฐานก็จะบอกครับว่าแหล่ง uncert Type B มีกี่ตัว สิบ ตัว สิบห้า ตัวนะสิบสาม ตัวนะหรือถ้าเป็นแลบทดสอบนะครับ ใน standard ก็จะแนะนำมานะครับว่าให้เรา ประมาณ uncert จากแหล่งไหนบ้างเนาะแหล่งไหนบ้างที่มันมีความสำคัญนะมันมีในเรื่องของตัวเลขที่มีความสำคัญนะครับ มาจากแหล่งไหนบ้าง ซึ่งอาจจะประเมินจากทฤษฎีนะฮะหรือจากประสบการณ์ของพวกเรานะครับนะดังนั้นแหล่ง uncert ดูดีๆนะครับว่ามาจากแหล่งไหนบ้างนะครับ นะซึ่งโดยทั่วไปแหล่ง uncert นะครับก็จะมาจากตัวผลการสอบเทียบเครื่องมือ มาจากตัว ซี อาร์ เอ็ม มาจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ มาจากการ drift หรือการเลื่อนค่า มาจาก resolution นะครับนะหรือปัจจัยอื่นๆนะครับนะที่เกี่ยวข้องกับ uncert ของตัวเครื่องมือนั้นๆนะครับนะสองครับเรื่องของเรื่องของการกระจายตัวนะครับ เรื่องของ distribution นะรูปแบบการกระจายตัวเป็น normal เป็น rectangular เป็น triangle นะครับเป็น U sharp นะซึ่งแต่ละรูปแบบนะครับก็จะให้ระดับความเชื่อมั่นไม่เท่ากัน หกสิบแปด บ้าง เก้าสิบห้า บ้าง หนึ่งร้อย บ้างนะครับสามครับเรื่องของตัว divisor หรือตัวหารที่จะปรับแหล่งต่างๆจาก เก้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อย เหลือเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นคุณต้องดูด้วยนะครับว่าแหล่ง uncert ของคุณแต่ละแหล่ง นะฮะ มีรูปแบบการกระจายตัวรูปแบบไหน และใช้ตัวหาร divisor อะไรเพื่อที่จะปรับเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับและสุดท้ายครับตัวที่ สี่สำคัญเลยนะแหล่ง uncert ของคุณครับเป็นหน่วยวัดเดียวกันหรือต่างหน่วยกัน ถ้าเป็นหน่วยวัดเดียวกันเราต้องใช้ ซี ไอ แต่ถ้าแต่ถ้าต่างหน่วยวัดครับต้องหาเป็น อาร์ เอส ยู นะครับนั่นนั่นคือฮะจะต้องทำให้ทุกแหล่งไม่มีตัวเลขไม่มีหน่วยนั่นเองครับไม่มีหน่วยเนาะเพื่อเป็น อาร์ เอส ยู และเอามารวมกันนะครับนะ ซี ไอ กับ อาร์ เอส ยู ดูดีๆนะครับ นี่คือหัวข้อที่ สี่ นะครับ